เจริญพรวันนี้เรามาทำโครงการ ซี ซี เอส คือชวนให้น้องเณร โรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดธรรมมงคลให้มีสุขภาพแข็งแรงหรือว่ามีมีร่างกายที่ เรียกว่าอะไรหุ่นดีขึ้นอ่ะเออจากการเข้า ร่วมกิจกรรมของเราโดยโครงการนี้เป็นของ Wellness นะครับองค์ Wellness รุ่นที่หก นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังพี่ฟิล์มดีกว่าในฐานะเป็นหัวหน้าหัวหน้ากลุ่ม เช็คชิลีนะครับวันนี้ได้ค้นพบอะไรบ้างพี่เราก็แบบได้ประสบการณ์อะไรบ้างเรียนเชิญครับ
ครับ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ออกมา อ่าทำ ซี ซี เอส นะครับนอกสถานที่แล้วก็ได้ทำจริงด้วย สิ่งที่เห็นก็คือการร่วมมือกับกลุ่มตัวอย่างเนี่ยยังค่อนข้างน้อย ซึ่งเราอาจจะต้องแทรก สอดแทรกกิจกรรมที่ทำให้กลุ่มตัวอย่างสนใจเรามากขึ้นดึงดูดความสนใจเข้ามาอยู่ที่เรามากขึ้นอย่างเงี้ยการควบคุมอ่าการเรียนอย่างเงี้ย session ให้มันอ่าดีขึ้นแล้วก็ได้เนื้อหาอย่างเงี้ยครับ อยากจะให้เขาลองทำทำท่าทางไปด้วยเขาเกิดความสนใจอย่างเงี้ยครับเป็นต้น แล้วก็เราก็ได้มีการดูอุปกรณ์ที่เขา อุปกรณ์ด้านการออกกำลังกายที่เขาที่โรงเรียนมีว่าเราสามารถเอาไปเชื่อมโยงกับงานของเราได้มากน้อยขนาดไหนครับประมาณนี้ครับ
เยี่ยมเลยครับ และโครงการนี้จะแบบสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่มีพี่จาผู้ทรงรู้ด้านสุขภาพเป็น คุณพยาบาลซึ่งมีความรู้มีความสามารถด้านนี้เลยแล้ววันนี้เป็นวิทยากรให้น้องๆเณรร่วมหกสิบกว่าคนหกสิบกว่ารูปนะฮะที่โรงเรียนเลยพี่จาครับวันนี้ได้ค้นพบอะไรหรือได้เรียนรู้อะไรหรือแบบ อยากมีอะไรจะถ่ายทอดในโครงการนี้สำหรับพี่จาแล้วเชิญครับ
โครงการนี้ก็ดีนะเพราะว่าเท่าที่มาดูน้องเนที่นี่แล้ว น้องเนก็ยังมี สุขภาพร่างกายในดูแล้วมันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่คือดูแล้วน้ำหนักน้อย เมื่อเทียบกับอายุก็ ก็ก็เป็นที่เป็นที่น่ายินดีที่เราจะมาร่วมกันทำเพื่อสร้างเสริมสุขภาพน้องเนนด้วย
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตระหว่างสัปดาห์แต่ละสัปดาห์เราจะแบบมีอะไรยังไงติดตามได้ในเพจพระน้ำมนต์ธรรมะเพื่อชีวิตหรือในช่อง YouTube พระน้ำมนต์ธรรมะเพื่อชีวิตนะครับเจริญพร